โอ้โหมันเจอสองตัวเลย เวรกรรมสุมาอีกแล้ว นึกว่าจะไม่ได้เจออีกแล้ว กันนะตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เจอแล้วเนี่ย ทำไปทำมาโอ้โหเจอเต็มเต็ม
曇り空の下、東京レース
มา ดูว่า win เราจะได้ win หรือไม่จากรอบนี้
2400 チャンピオンズミーティング、9 人のウマ娘たちが挑みます。
โอกาสได้มันมี นี่ไทชินยอดความอยู่อันดับหนึ่งเป็นไง
このレース最も人気を集めているのは、ここまで無敗三冠ウマ娘成田大臣、
ยอดความอยู่อันดับที่หนึ่งนาริตะไทชินยอดความอยู่อันดับสองนาริตะท็อปโรด
1番人気です。2番人気を紹介しましょう。
นาริตะไปอันยอดความอยู่อันดับที่หก
三冠ウマ娘成田トップロード、注目のここまで無敗三冠ウマ娘成田ブライアン、3枠3番での出走。
โอ้ย
気合十分、いい顔してますね。
แต่มีวอกก้าอีกเนาะ
各ウマ娘ゲートに入って体勢整いました。
วอกก้าร่างนี้เก่งอยู่ ประเดิมเปิดไปครับไทชินออกตัวช้าอีกเช่นเคย
スタートです。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
ประเดิมเปิดขึ้นมาใครเป็นคนนำครับเป็นตัวของนายนาริตะบริอันนะครับ
期待通りの結果を出せるか。1番人気成田大臣、成田ブライアン、早くも先頭に躍り出た。2 番手の位置で先頭を伺うのはアグネスタキオン。
นาริตะบริอันนำมาเป็นอันดับที่1 ครับตอนนี้แอนเอสไทกิออนมาเป็นอันดับ2กับเมโชโดโตและนาริตะท็อปโรสนะครับเป็นอันดับที่ 4
1 馬身離れて名将ドト。1コーナーから2 コーナーへ向かう。
วอกก้ากับโอกริแกปนะครับไล่ตามกันมาครับแอนเอส
先頭集団を見ていきましょう。長丁場のこのレースですが、成田ブライアン
ดิจิตอลนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่
早くも先頭に躍り出た。続きましたアグネスタキオン。1 馬身離れて成田トップロード、そしてその内から行ったのは名将ドト。
7 หรือเปล่าที่ 8แล้วเรียบร้อย ในตาไทชินอยู่อันดับที่ 9ครับจังเกิลพ็อกเก็ตขึ้นมาอยู่อันดับที่5นะครับตอนนี้
あとはジャングルポケット。1馬身離れてウオッカ、1 馬身差アグネスデジタル、オグリキャップ並びかけてきた成田大臣、この位置につけています。
เป็นตัวของเอ็นเอสไทกิออนนะครับอยู่อันดับที่ 2 และตอนนี้ด้านหลังก็กำลังเบียดกันอย่างเมามันมากยกเว้นไทชินนะครับ
成田大臣、果たしてどうでしょうか。
馬場状態を確認しながら走っている感じですね。
เอาแล้วครับตอนนี้แอนเอสไทกิออนไล่ตามตัวของในตาไบรอันแต่ก็ตาม
まだ本気ではないですよ。
向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ8 馬身。
ไม่ทันนะครับยังแซงไม่ได้นะครับตอนนี้จังเกิลพ็อกเก็ตเริ่มวิ่งขึ้นมาแล้วครับอยู่อันดับที่
各馬娘一丸となって団子状態の大混戦。
これだけ密集していると流れがありそうですね。
ยังคงอยู่อันดับที่ 5นะครับตอนนี้จังเกิลพ็อกเก็ตเรา
先頭は依然成田ブライアン、
โอเกรแกปร่วงไปอยู่อันดับที่9เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้เป็นตัวของ
1 馬身リード。続いてアグネスタキオン、その外並んで成田トップロード、4 番手にジャングルポケット、内で名将ドト、その後ろにウオッカ、さらに成田大使、
ใครเอ่ย มองไม่เห็นเป็นตัวของจังเกิลพ็อกเก็ตจังเกิลพ็อกเก็ตวิ่งขึ้นมาแล้วครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 อันดับที่1 เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้จังเกิลพ็อกเก็ตเรา
内を回りますアグネスデジタル、少し離れてオグリキャップ、残り1000m を通過。
ไปครับตอนนี้จังเกิลพ็อกเก็ตเริ่มจะทิ้งห่างแล้วครับตอนนี้อยู่อันดับที่1 ตามเลยตัวของในตาไบรอันนะครับอันดับที่
ジャングルポケット先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
ちょっとかかり気味かもしれないです。
2 วอกก้านะขึ้นมาอันดับที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอน
一息つけるといいですね。
大欅を越え4コーナー、勝負は最後の直線に持ち越された。
นี้ ไม่ครับตอนนี้ใครเป็นใครเอ่ยกำลังวิ่งขึ้นมา เป็นวอกก้ากับตัวของ
まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。
จังเกิลพ็อกเก็ตนะครับนำดิงแล้วครับ
ここから捉えることができるのか。
ในตาท็อปรถเร่งความเร็วตัวเองตามมานะครับอยู่อันดับที่ 3 ไทชินอยู่ด้านนอกแล้วครับอันนี้อยู่อันดับที่ 5นะครับ
さあ、外から先頭を伺うのはウォッカ。最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのはジャングルポケット。栄光まで400、3 番手争いは成田トップロード、成田ブライアン、前は
ไปครับวอกก้ากับตัวของ จังเกิลพ็อกเก็ตนะครับ วิ่งขึ้นมาครับตอนนี้ในตาแบงกับท็อปรถครับท็อปรถไวอันครับตอนนี้จะไหวหรือไม่ครับไหวหรือไม่ครับตอนนี้ท็อปรถเร่งความเร็วอีกครั้งนึงครับตอนนี้จะไหวหรือไม่ครับอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอีกนิดเดียวอีกเดียวครับโอ้โหตอนนี้เป็นตัวของ
しのぎを削る。飛び込んできたジャングルポケット、200 を通過。どうか追いすがる、まだ勝負は続く、続いているジャングルポケット、譲らない。
ไม่ทันนะครับเป็นตัวของจังเกิลพ็อกเก็ตเข้าสู่ช่วงอันดับที่ 1ไปนะครับ
先頭ジャングルポケット、しかしその差はわずか。ジャングルポケット、今1 着でゴールイン。勝ったのはジャングルポケット。
วอกก้าเป็นอันดับที่ 2และ ในตาท็อปรถเป็นอันดับที่3
ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にしました。2着はウオッカ、3着に入ったのは成田トップロード。
โท ษ ดิจิตอลตัวเดียวเลย มาทำไมแมตช์นี้